นะแล้วก็ถามด้วยว่าถ้าถ้ามันยังไปไม่รอดนี่จะขายดีไหมเนาะปีใหม่ ถ้าว่ามันไปไม่รอดแล้วมันไม่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย โอเคโอเคได้ได้ได้ให้ ได้ค่ะได้โอเคจ้าจ้า ไม่มี มันจะมีคู่แข่งอยู่ใกล้ๆไหม ธุรกิจมันก็โอเคอยู่นะ ฮัลโหล แต่แล้วเออใกล้ๆกันน่ะมีคู่แข่งไหมร้านน้ำอ่ะ อยู่ใครอยู่มันเนาะคือคือมันคงมีปัญหาช่วงนี้แหละค่ะป้าแต๋ว
อืมได้น้ำเนาะ
เอ่ อเขาก็ต้องสู้หน่อยนึงต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนหน่อยแล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์ต้องทำโปรโมชั่นต้อง กวักมือเรียกลูกค้าต้องอะไรต้องทำประชาสัมพันธ์นะต้องโปรโมทอ่ะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิก็นั่นแหละก็นั่นแหละที่พวกหนูกำลังจะบอกว่า
ฝนตกแรง
ตัวเขาเองน่ะเขาก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน
อยู่ Roi Et ก็ตก ตกบ่แรง
มันต้องยังไงมันก็ต้องดิ้นรนน่ะ
อยู่ฟ้า
คือการต่อสู้มันต้องดิ้นรนค่ะป้าแต๋วเพราะมันเป็นธุรกิจที่
เงียบสาวสวรรค์กินข้าว
เอ่อที่ของครอบครัวใช่ไหมล่ะเรางานในบ้านอยู่สบายทุกคนอยู่สบายด้วยแล้วก็มันไปได้เรื่อยๆมันไม่เจ๊งหรอกธุรกิจอ่ะแต่ตัวเขาน่ะต้องต่อสู้ฝ่าฟันป้าแต๋วเข้าใจไหม
ปิ้งปลาโอก
หมายถึงว่าเขาต้องดำเนินการต่อยอดต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคือคือธุรกิจมันดีอยู่แล้วนะมันเป็นธุรกิจในครอบครัว
ปิ้งแบบหมกหมกแบบปิ้ง
เป็นงานที่ทำของในบ้านของเราสามารถทำได้ทั้งหมดเลย
กับส้มหมู
หมายถึงว่าประสบผลธุรกิจแต่เขาก็ต้องทำตัวเขาเองเขาต้องต่อสู้หน่อยสู้หน่อยเพราะธุรกิจมันไปได้อยู่แล้วขายน้ำอ่ะมันทรงมันดีอยู่แล้วไงป้าแจ๋ว ทำไมเขาไม่ได้ดูแลหรือ ฮัลโหล น่ะเห็นไหมล่ะ หนูว่าแล้วเชียว คือมันแปลกอ่ะมันแปลกอย่างนี้ป้าแต๋วคือ ไพ่ใบที่หนึ่ง ที่หนูดูเนี่ยมันเป็นใจทองกับคารวันไง ไปไปเป็นนักเลงด้วยไหมหัวไม้ด้วยไหมรอบกับใครบ้างไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็ ตัวเขาน่ะต้องมาดิ้นรนต่อสู้เพราะว่าธุรกิจมันดีมาก อ่ามันดีมากธุรกิจเพราะมันเป็นชื่อแม่นางกวักก็คือธุรกิจภายในครอบครัวงานที่ทำในบ้านสบายๆกวักมือเรียกใครก็ได้ตังค์แล้วแล้วก็ ใบที่สามมันเป็น
ครับสวัสดีครับพี่น้องสิบสามท่านครับ
ธุรกิจสบายๆในสายน้ำเลยแต่ใบที่หนึ่งเนี่ยตัวเขาน่ะต้องมาปรับตัวใหม่มาต่อสู้มาฝ่าฟันมาทำมาอะไรอย่างเงี้ย
มากินข้าวนำกันกับคนเมืองสาเกตเด้อครับ หมกปลาโอ
แต่นอกบ้านคือธุรกิจมันดีมากๆเลยนะเนี่ยคือใครมาเอาไปทำก็ทำได้
หมกบ่ได้ห่อใบตองกล้วย
อย่าไปขายเลยก็ต้องก็ต้อง
เอาก้อยมีเงี้ยมห่อ
ก็ต้องติวลูกอ่ะก็ต้องติวลูกก็ต้องติวลูก
กับส้มหมู
ส่วนดวงส่วนดวงเขาน่ะดวงเขาน่ะจริงๆนะใบที่เก้าน่ะ ดวงเขาดีนะ คนวันพุธ มันก็จะ คนวันพุธมันก็จะแบบยังไงล่ะก็แต่เป็นคนที่ จริงๆเขาก็เหมาะที่จะค้าขายได้
พายุเข้า
วาจาการค้าพาณิชย์มันเขาเหมาะที่จะค้าขายอะไรได้ดีเพราะพูดจาดี
ฮอดแล้วจ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะหมู่เรา
คนวันพุธอะพูดจาดีไหมลูกชายอะ
ข้าวก็สิได้นั่งเบิ่งมันคือเก่าตั่ว
ได้ ก็คนแบบป้าแต๋วฟังนะคนวันพุธ พูดจาดีมากเพราะวันพุธเหมาะที่จะค้าขายเจ้าของกิจการคือถูกนะ แต่บอกว่าเป็นคนพูดจาดีอ่าเป็นคนมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็ชอบแต่จริงๆคนวันพุธจะต้องทำการค้าวาจาพาณิชย์ทำธุรกิจมันดีจากการใช้คำพูดได้เลยถ้าเขาลงมือทำ แต่คนวันพุธก็จะมีจิตใจที่โลเล แต่ฟังนะนิสัยคนพุธคือจิตใจที่โลเลอ่าเหมือนกับช้างอ่ะ ช้างมันจะไม่กล้าสะบัดเชือกเลยเพราะมันกลัวควานช้าง อันนี้ใส่ตัวเขาแหละแต่ทีนี้พอมาเป็น ปีมะโรงอ่ะ มันก็จะเหมือนกับมีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างว่าแต่ในนิสัยของคนมะโรงนะมันจะชอบนอนอะไรอย่างเงี้ยบ้างเออมันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ไงคือคือปีมะโรงในความหมายเนี่ยของไพ่เนี่ยก็คือเรื่องของ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พอดีท่านท่านเบื่อท่านเหนื่อยท่านก็ลงไปอยู่ก้นทะเล ไปดูทะเลน่ะไปพักผ่อนหรือว่ามีเรื่องเครียดเรื่องกดดันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่นี่ตัวเขามีไหมเรื่องเครียดที่กดดัน อ่าถ้า อ่าถ้าไม่มีก็คือชีวิตสุขสบายก็แต่ว่าชีวิตสุขสบายมากๆแค่มีอะไรให้ทุกอย่าง แล้วก็ดวงเขาดวงเขาก็ดีดีเกิดวันที่เก้าเขาก็เกิดมงคลรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า อ่าแต่มันก็จะมีนิดนึงในเรื่องของอ่า คนมันทุกข์นั่นแหละ มันเกิดตัวเขาก็จะค่อนข้างโลเลอะป้าแต๋วแต่เขาเป็นคนพูดจาดีคนพวกนี้จริงๆเนี่ยถ้าเขาใช้ปากเขาทำมาหากินเนี่ยเขาจะสบายมากเลย
ครับสวัสดีครับหลวงพ่อนอนหน้า
ต้องดูแล ตัวของเขา
มากินหมกปลาโอเด้อ ปลาโอลายเหมือนเขาว่า
คือธุรกิจไปรอดอ่ะเดี๋ยวจะถามใหม่
หมกปลาโอลายกับส้มหมู
คือธุรกิจไปรอดแน่นอนถ้าเขาสู้หมายถึงว่าตัวเขาต้องสู้นะ ตัวเขาลุกขึ้นมาทำงานเขาลุกขึ้นมาช่วยใช่ไหมไม่ใช่กินเที่ยวไม่ได้ อ่ะนี่ป้าแต๋วจะถามใหม่นะถามว่า ตัวของเขา เอางี้ดีกว่าว่าตัวของเขาจะเปลี่ยนแปลงเองเพื่อที่จะมากลับมาดูแลร้านได้ไหมดีกว่า
ที่แรกว่าสิปิ้งปลานิลเอิ้นว่าสิอั่น
ธุรกิจ
ตำบักหุ่ง กินกับปิ้งปลา
อุ้ยเขาเชื่อเลยเหรอ
หากิน
เชื่อเหรอ
คิดไปคิดมาเลยหมกเอา
อืม
ไม่ใช่คือ คือคือคือ คือเขาเป็นยังไงปัญหาเขามีปัญหากับเมียเขาไหม
อิหยัง
เลยบ่ตำบักหุ่ง
เป็นนานยังเขาทำงาน เขาเครียดอะไรหรือเปล่าเขามีเรื่องอะไรอะไร
เกิดมาเคยกินตั้งแต่หมกปลาซิวหมกปลาลูกคอก มื้อนี้ลองหมกปลาทะเลเบิ่ง
แล้วตอนนี้หมุนเงินทันไหม
มันก็แซ่บคือหมกปลาบ้านเราอยู่เดะล่ะ
แสดงว่า แสดงว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้มันถูกไม่ถูกเรื่อย
แนวกินกับแนวพาแซ่บ
แต่จริงๆตัวธุรกิจของป้าแต๋วมันไปได้เรื่อยๆเลย ไปได้เรื่อยๆเลยไม่มีเจ๊งแน่นอน ดึงเงินไปใช้อย่างอื่น ไม่ล่มไม่ล่มร้านอะไม่ล่มแต่ตัวเขาที่ขี้เกียจมันแค่ตัวเขาแหละ เพราะเขา เพราะเขาอ่ามันแบบยังไง ใจเขาปรับเนี่ยระวังกระแสดีใจ เขาต่อสู้กับตัวเองคือเขาต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองหมด แล้ว แล้วป้าแต๋วเคยคุยยัง ติดเหล้าหรือเปล่า อืมตายแล้วไม่รู้ป้าแต๋วมีปัญหาอะไร แต่ตัวธุรกิจมันดีมากเล่าไว้
Morning my friend
ดังนั้นป้าต้องกลับมาดูร้าน ที่ป้ามาดูแลแล้วป้า
Thank you. Hello.
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ป้าแต๋ว กิจปัญหาเราเราเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนก็คือเข้ามาดูเขาไง ไม่ปล่อยเขา เข้ามาดูแลเข้ามาดูคือ
ขนมทุนมันเสียมาใหม่อันละสิบบาทเด้อ เบิ่งดูก่อนดูก่อน หกอันนึง
เพราะว่าหนูดู หนูดูตัวธุรกิจธุรกิจมัน ดี
Thank you ขอบคุณเด้อ my friend มากินข้าวเช้าครับ
ใช่ไหมแต่ธุรกิจมันดีมากนะป้าแจ๋วนะมันดีมากมันมันมัน ทำอะไรนะทำอะไรนะ วันหนึ่งทำไมมันแพงขนาดนั้นหรอ กี่คน สิบคนก็รวมน้ำมันก็พันหนึ่งนะแล้วขายได้วันเท่าไหร่ อ๋อก็ก็เสียน้ำมันวันละสามพันนี่คือ นี่คือต้นทุนเราคิดต้นทุนยัง เอานี่ไงไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟได้ไงล่ะก็จะขาดทุนอยู่
เพิ่นว่าอิหยังนั่น หมกปลา my friend Fish fish
คือคือธุรกิจนะมัน ดีป้าแจ๋วเข้าใจพูดจริงว่าธุรกิจดีมากๆไปได้เรื่อยๆของมันแหละแต่ปัญหาคือ
fish fish ห่อโฟเอิ้น fish fish ห่ออลูมิเนียม <laughs>
ใช่ใช่มันพูดอ่อนแอเพราะว่ามันพูดเป็นคนโลเลนะ
เจ้ายังหัวเราะหน้าเขียวหยังเนาะ
ไม่เป็นลมไม่เป็นพายไม่เป็นลมไม่เป็นพายก็ได้นะถ้าเป็นข้อเสียของมัน
อลูมิเนียมภาษาอังกฤษเนาะ fish fish ปลาเนาะ
แต่ข้อดีของมันก็คือวาจาการค้าพาณิชย์เท่านั้นถ้าคนมังคุดเนี่ยลุกขึ้นมาค้าขายเนี่ยคือดีมากๆของป้าแจ๋วคนมังคุดนะ
ใครตัวข้อยบ่ว่างูปลา
สำหรับการพูดวาจาการค้าพาณิชย์เอง
fish fish snake
เอ้าไม่เคยรู้ป้าแจ๋วมีปัญหาแต่ธุรกิจนะดีมากป้าแจ๋วจะขายเมื่อไหร่
คันว่า fish fish snake เราสิบ่แล่นเมียฮอดฟิลิปปินส์เลย
ไม่ป้าแจ๋วจะขาย
<laughs> เราย้าน snake fish fish
คิดล่างนะเดี๋ยวโทรหาคนซื้อให้
แวะมาเยี่ยมเจ้าคุณสมศักดิ์ ครับขอบคุณครับแม่น้องคิวสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนซื้อ สิบล้านเนาะ
มาเด้อ
ไม่ไม่สิบล้านนี่คือต่อได้ไหมเนี่ยต่อได้ไหม
พากันเคยกินตั้งแต่หมกปลาลูกคอกหมกปลาซิว
โอ้ยให้ต่อสิบสองล้าน
หมกปลาเค็งน้อยปลาค่อน้อย
อ๋อเอาบ้านด้วยใช่ไหม ป้าแจ๋วป้าแจ๋วเห็นนะสิบล้านเนี่ย
มื้อนี้คนเมืองสาเกตหมกปลาทะเล
อยากรู้ยอดป้าแจ๋วว่าวันหนึ่งป้าแจ๋ว ขายได้จริงๆเท่าไหร่หนูอยากรู้ คือคือหนูอยากได้ตัวเล ว่าวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ หมื่นประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ อ่า
หมกปลาโอ
แล้วแล้วค่าคนงานอ่ะรวมน้ำมันรถไปเท่าไหร่
ที่แรกว่าสิปิ้งกินกับตำบักหุ่งเปลี่ยนแผน เลยหมกลองกันน่าว่ะ
อ่าทีนี้เจ็ดพันแต่ขายได้อยู่ที่ ขาย หมื่นสี่ หมื่นสี่ แล้วเหลือจริงๆอ่ะเดือนนึงเท่าไหร่คะทีนี้หักค่าน้ำค่าไฟ โอ้ยไม่ทำบัญชีก็เจ๊งอยู่แล้วถ้าไม่ทำบัญชีมันเจ๊งธุรกิจต้องมีบัญชี คือคือเวลาเราจะขายธุรกิจนะป้าแต๋วเราต้องรู้ตัวเลขคนซื้อต้องรู้ตัวเลขนะ คุณต้องมีบัญชีมาให้เขาดูว่าคุณขายเท่าไหร่เราจะเขาจะซื้อใช่ไหมกี่ปีเขาจะซื้อ เพราะถ้าไม่งั้นถ้าเขาซื้อสิบล้านแล้วเขาไม่ซื้อ
สวัสดีครับ
มันสามปีสี่ปีเขาก็ไม่เอาแต่จริง
น้ำไงเบิดแล้วบ่แม่ ยังอยู่เนาะ เบิ่งน่ะ
ตอนนี้
อย่างมาหารอยอย่างย่างเขามาส่งคือบ่มา
ไม่ไม่กำไรต่อเดือน หักแล้วมันเหลือเท่าไหร่ป้าแต๋วต้องรู้ตัว
ย่างเขามาส่งคือบ่มาเลาะ
คือคือต้องไปดูว่าเขาเขาติดลบไหมตอนนี้เขาติดลบไหมตัวเขา
ย่างเขามาส่งแล้วคือมาหาเลาะ ได้ล่ะ
เหลือเหลือ คือมันไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ไปบอกเจ้าโออิชิสีสม จากเอาสี เป็นสีสมนะคะ ไปเบิ่งเอาเอา ว่าอันนี้ สีเหลืองสม
ยังของแม่
ย่างเขามาส่งมาเลาะ
อยู่สายผมบอกว่าได้มาขนส่งกับมาตัวเนาะ
ย่างเขาส่งแล้วมาหาเลาะแถวหยัง
คุ้มครองเขานะป้าแต๋วจริงๆนะ
ผมก็มาจดน้ำแม่ผมก็มาตลอดเลยล่ะ เนาะพ่อเนาะ
เอ่อเขาอาจจะป่วยได้ป่วยจิตอะ
มาตลอดบ่เห็นแม่นะจ๊ะ
แม่
ติดเหล้า
รถไปยังไม่เดือด
เพราะว่ามันมีราศี
แม่เราปล่อยมาเช็ดน้ำนี่ต้องปวดขาไปเลยเลยเราบอกว่าให้ยกไม่แล้วแม่
ที่ว่าป่วย มันมีปัญหาเรื่องอาจจะเรื่องทาง
แต่เรา
นั่งเฮ็ด
จิตเวช
ไปแจ้งให้แล้วน้ำเด้อ
นั่งเฮ็ดหนาซอยน้อยนั่น
ที่หนูไม่รู้หนูก็บอกให้
แจ้งให้แล้วน้ำเด้อ
เอ่อพิจิกพวกพิจิกส่วนใหญ่ก็จะป่วยทางจิตเวช เนี่ยถ้าเขาติดเหล้าเขามีติดผมเลยแล้วถ้าป้าแต๋วจะไป อ่า อ่าถ้าป้าแต๋วไปขายกิจการปุ๊บเขาก็ทีนี้จะหนักเขาอีกเลย เนี่ยเขาก็จะล้อเสร็จแล้วว่าถ้าปล่อยธุรกิจไป แต่ท้ายสุดก็มันเอาไม่อยู่หรอกมันทำไม่ได้มันติดเหล้า ป้าแต๋วนึกออกไหม
กินแล้วไปอัน มันไหนไปไปกรุงเทพ
แต่แต่จริงๆไม่แต่จริงๆอะธุรกิจมันดีมากๆแล้วธุรกิจไปได้มันไม่ได้ขาดทุนหรอกธุรกิจตัวธุรกิจมันดี ไปได้เรื่อยๆหล่อเลี้ยงตัวเองได้ สบายๆด้วยซ้ำไป ตัวธุรกิจอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวธุรกิจนะแต่ปัญหาตอนนี้มันไม่ได้เป็นที่ตัวธุรกิจมันเป็นที่คน แต่ว่าใจไหมธุรกิจไม่ติดอะไรเลยตอนเนี้ย
นั่นขนมอันนั้นมาส่ง
อืม จะฟัง ต้องไปบำบัดถ้าแต่ว่าก็เอาเขาไปบำบัดสิ อ้าว นี่เลยโรงพยาบาลชัยรักษ์สถาบันชัยรักษ์เขารับบำบัดสี่เดือน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าแต๋วฟังนะ บำบัดเรื่องบำบัดเรื่องสุราใช่ไม่ได้บำบัดบำบัดจิตเวชบำบัดสุราแต่คนไข้ต้องสมัครใจรักษาป้าแต๋ว เราไม่ได้บำบัดโรคจิตนะคะเราบำบัดเรื่องเหล้า นี่ไง ทีนี้ถ้าไม่ไปนะปัญหาตามมาคือว่าต้องรอให้ป่วยจิตก่อนไปก็ยิ่งยากอีก ไป หรือก็ให้เขาไปพบจิตแพทย์ที่อยุธยา
ป่าน้ำวัด
ให้ไปพบจิตแพทย์เลยพวกนี้ไม่ไปป้าแต๋วเพราะว่าป้าแต๋วฟังนะ ป้าแต๋วฟังนะหนูอยู่กับคนไข้ติดเหล้ามายี่สิบปีแล้วลูกหนูรู้จักสันดานพวกนี้ดีไหม ไม่ถึงขั้นจิตเวช ไม่เข้าแต่พอเข้ามาก็รักษาไม่ไหวแล้วแบบนี้ป้าแต๋ว เพราะฉะนั้นคนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะเอาตัวรอดจากโรคติดเหล้า ป้าแต๋วฟังนะ ทีนี้จะทำยังไงดีก็คือ ก็คือมันต้องยังไงอ่ะมันต้องนั่งคุยกันต้องมาเจอหน้ากันถึงโทรศัพท์ไม่เอาหรอก เข้าใจหรอไหม ต้องมาคุยเป็นเรื่องเป็นราวต้องคุยเป็นทางการเลย เพราะธุรกิจอ่ะดีมากเขาก็สามารถอยู่เลี้ยงตัวเองได้แต่ปัญหาคือตัวคน คือตอนนี้เขาเหมือนกับว่า เขาต้องต่อสู้กับตัวเขาเอง มันขึ้นมันขึ้นอย่างนี้นะแกทำกับกำลังคือเขาต้องต่อสู้กับตัวเขาเอง อย่างหนักเลยตอนนี้ว่าเขาจะเอายังไงดีมันอยู่ที่ตัวเขาตรงนี้ถ้าเขาแก้ตัวเขาเองได้ธุรกิจมันก็ไปได้สวยเลย ค่ะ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  เอาเนี่ย ผู้ชายได้ติดเหล้า มันจบปโทแล้ว ไม่เป็น มันบอกว่าไอ้ไอ้บอกว่ามันจะ อืม คนนี้แต่แม่ทำโลตังก็ได้แม่นางที่แกหลายแก คุยก็ดี ไป เนี่ยมาต่อ มาชักมาเต็มเลย อะไรอะไรอยู่ที่ไหน ไม่ไม่อาจารย์ วันนั้นมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง หายาเป็นตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขายของมันนะ
คือคือธุรกิจอะมันมากอะแต่ว่า
เงียบแค่สองเมื่อได้ก็ได้
แกยกกิจการให้แล้วปรากฏว่า แกเพิ่งมารู้ว่ามันติดเหล้า ติดเหล้าเลย เราเราเราบอกว่าไม่ทำ ทำไปไม่ได้ แค่ร้านสิบล้าน ก็หลอกอยู่ตรงๆเลย เปิดไปไปไป เดี๋ยวเขามาบอกว่า มันเดี๋ยว สิบล้านไปเรามันแกซื้อตึกด้วยตึกสี่ห้องรถอะไรประมูลไปหมดเลย ไม่ใช่ซื้อสิบล้านรถ คนด้วยคนงานด้วย รถกี่คันสี่นะไม่รู้กี่คันสามคันสี่คัน โอ้ยสิบล้านก็น่าจะเลย ไม่ต้องรู้ แต่บัญชีดูแล้วไม่ไม่ได้ทำเลย ถ้าคนติดเหล้า อะไรบ้างไหม